สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผมโก๋แก่บ้านค่ายนะ ตอนนี้วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะผมหมายปากแพรกเนาะ คือนะ ตอนนี้นะ หรือตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ย คือเขาผ่อนปลนให้เริ่มทำกิจกรรมได้แล้วนะตอนนี้ก็มีพี่น้องเพื่อนๆนักตกปลามาตกกันเยอะนะผมแต่ก็ต้องทำตามที่กำหนดคือทิ้งระยะห่างนะแล้วก็หาที่ป้องกันนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวดูสถานที่กันเลยนะ นี่ครับผม นี่ครับวิวสวยๆครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะ นี่ครับ ส่วนใหญ่พี่น้องจะตกอยู่ทางนู้นนู่นเลยครับผมเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็มีแค่ ผมนะครับผม โอเคครับผม เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีมีลำ มีขนมปังปลาเกต ขนมปังขาว แล้วก็ไฮเกตนะแล้วก็กากมะพร้าวชุบเนื้อตาลที่ผมทำไว้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าปลาจะกินดีเปล่านะได้ปลาอะไรบ้างโอเคครับเอาเหยื่อลงน้ำกันเลยครับผม
ผมผมว่าผมปัญหาเข้าแล้วว่ะ
มา มีอะไร
ใช้เอ็นเข้าล้อเพิ่มเติมแล้วนี่ วิบวับวิบวับ แคโลยัง
ยัง ลงเบ็ดเรียบร้อยครับผม
โอ้ ต้องรายงานด้วยเหรอ
ต้องรายงานเป็นระยะ แต้มแรกมาแล้วครับผม ปลานิลครับผมไซส์สวยๆครับ นำแล้วหนึ่งแต้มนะครับผมบอกคนข้างๆครับ
เบ็ดยังไม่ทันตีเอาไหนมันน้ำ ต่อต่อต่อให้คนแก่ไปก่อน
ตัวที่สองตัวที่สอง โอ้ย อันนี้เขาเรียกลูกปลาครับผมลูกปลา นี่เขาเรียกลูกปลาครับผมปล่อยครับ
มันจะเป็นเหมือนเดิมไหม ลงไปดิอยากรู้อ่ะ งานกูยังไม่เสร็จเลยเนี่ยมาถามมากตกแม่ง
โหดว่าเราอ่ะ โหดแท้ จะลงก็ลงไม่ต้องถามใช่ไหม โหดแท้
ได้ไหมได้ไหม
โอ้โหดับเซียนแล้ว
โอ้โห เก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าพี่พัดตอนนี้พัดทำอย่างเงี้ย
โอ้โห สายสวย
อ๋อเนี่ยตรงนี้หาจะหาตะเพียน
ๆสวยเก่งตัวครับผม นี่นะ ปลานิลครับปลานิล โอ้โหดิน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  เฮ้ยสายสวย ดูครับดู ดูครับดู
เขาบอกว่ามาทีหลังดังกว่าครับพี่น้อง
เน็ตซี เค ครับมาทีหลังครับผม สุดยอดอ่ะ มาใช้เหยื่อดีครับผมเหยื่อดี
อย่าดีตีแล้วนอน
ตีแล้วนอนครับผม
ผมทำยังไงก็ได้ให้โก๋แก่บ้านค่ายเครียด
ไม่เครียด
<laughs>
เดี๋ยวดูเต็มกระชังอ่ะ โอ้ยไฮโลเว้ย อย่าหลุดนะ
ตักไว้ตักไว้ตักไว้
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
อี
อย่าหลุดนะ
ผมไม่ได้ว่าพี่เลย
อย่าหลุดนะ นี่ ไม่น้อยหน้า Next ซี เค ครับผม มันกินแบบไม่กระตุกอะหัวลงไปเยอะเบาๆอะนึกว่าลูกปลาเหอะ จมเริ่มแล้ว เฮ้ย ผมกันนี่หว่า
รอยอย่างนี้ใช่ไหมรอยอย่างนี้ใช่ไหม
ผมกันนี่หว่า ผมกันนี่หว่า
โอ้ติดอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ดูดูดูอ้ออ้อ อ้อ อ้อเอาหมุนติ้วติ้วติ้ว ติ้วติ้วติ้ว
เบ็ดสองตัวตรง ไงก็ติดอ่ะ ติดสองตัวไงก็ไม่หลุดอ่ะติดเบ็ดอ่ะ ปลานิลไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับผมนะ อีกหนึ่งตัวครับผมนะ มาถึงห้าทีครับผมได้แล้ว ปลานิลอีกหนึ่งตัวครับผมนะสวยๆเลยไซส์สวยๆ ปลานิลครับผมปลานิลไซส์สวยหนึ่งตัวนะครับผม คือตอนนี้ลมแรงมากแล้วผม แรงมากจริงนะแล้วก็เมฆฝนก็ เริ่มจะมาแล้วนะผม โอเคครับ เดี๋ยวดูกันอีกสักพักนะครับผม ปลานิลอีกหนึ่งตัวครับผมนะไซส์สวยๆเลยครับผม จัดอีกหนึ่งตัวครับผมปลานิลนะไซส์สวยๆเหมือนเดิม เอาเบ็ดมาห้าหลังนะครับผมแต่ตอนนี้เก็บไปสองแล้วนะเหลือสามเพราะว่า ดูครับผมบรรยากาศนะ ฝนมืดฟ้ามัวดินมาเลยครับผม นะฮะ โอเคครับนะตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วนะ ฝนมาลมแรงครับผมนะ ไม่กล้าอยู่ต่อครับนะกลัวกลับบ้านไม่รอดกลัวรถติดลมนะครับผม เรามาตั้งแต่เกือบแปดโมงนะณตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาดูปลาครับผม นี่ครับ ปลานิลครับผมนะ ปลานิลล้วนๆเลยครับผม เยอะนะครับผม โอเคครับ ได้เยอะอยู่เนาะสำหรับกาวพร้าว ชุบลูกตาลนะครับผม นี่ครับผมปลานิลครับ โอเค ปลาเลย ฝนมาแล้ว ลมแรงมากครับช่วงบ่ายผมเนี่ยลมแรงมากนะ โอเค ได้เยอะอยู่ครับนะสำหรับ กากมะพร้าวชุบนะลูกตาลเนื้อตาลนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้โก๋แก่บ้านค่ายนะครับผม ไปก่อนครับฝนจะตกแล้วขอบคุณครับ